ำหรับลูกค้าที่กำลังมองหางานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับ อีกหนึ่งข้อสำคัญมากนะครับ พอเวลามันเจอแดดเจอ ยู วี หรือเจอมลภาวะเนี่ยมีโอกาสเสื่อมได้นะครับ บางศูนย์บริการนะครับลูกค้าขาด service หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเนี่ยตัดสิทธิ์การรับประกันลูกค้าเลย อยากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยอยากติดตั้งฟิล์มเปลี่ยนสีรถยนต์อีกหนึ่งข้อสำคัญมากนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะเลือกติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือฟิล์มเปลี่ยนสีหรือ wrapเปลี่ยนสีนั่นเองนะฮะคือการรับประกันเนื้อฟิล์มหลังการติดตั้งนะครับคือฟิล์มใสกันรอยและฟิล์มเปลี่ยนสีเนี่ยผลิตมาจากวัสดุ material หรือที่เรารู้จักกันคือเม็ดพลาสติกนั่นเองนะฮะคือเม็ดพลาสติกเนี่ยพอเวลามันเจอแดดเจอ ยู วี หรือเจอมลภาวะเนี่ยมีโอกาสเสื่อมได้นะครับไม่ได้ทนถาวรเหมือนสีรถเรานะครับเพราะนั้นเนี่ยพอเวลาเราติดตั้งออกไปแล้วเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับการเคลมดูแลหลังการขายสำคัญมากนะครับการเคลมหมายความว่าถ้าฟิล์มมันเสื่อมสภาพก่อนอายุการใช้งานสมมุติลูกค้าติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรดหนึ่งปีถ้าฟิล์มเสื่อมสภาพก่อนหนึ่งปีต้องมีการเคลมดูแลให้สำหรับทางร้านมีการเคลมดูแลให้นะครับกรณีลูกค้าติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรดห้าปีหรือฟิล์มเปลี่ยนสีเกรดห้าปีนะครับถ้าฟิล์มเสื่อมสภาพก่อนห้าปีของทางร้านมีเคลมดูแลลูกค้าให้นะครับยกตัวอย่างเหมือนมินิคูเปอร์คันนี้นะฮะลูกค้าติดตั้งฟิล์มเปลี่ยนสีไปแล้วมีความรู้สึกว่าฟิล์มเนี่ยมันโทนสีมันซีดลงแต่ไม่ได้เสื่อมสภาพนะคุณสมบัติฟิล์มเนี่ยยังดีอยู่เลยแต่โทนสีมันซีดลงลอกออกมาแล้วไม่ทิ้งคราบกาวตัวกาวยังดีอยู่นะครับเนื้อฟิล์มยังดีอยู่ไม่แข็งไม่กรอบนะครับและก็ลูกค้าเนี่ยอยากเปลี่ยนเราก็ทำเคลมให้เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและลูกค้าอยากเปลี่ยนจากโทนสีน้ำตาลที่ wrap ออกไปตั้งแต่ทีแรกเป็นโทนสีเดิมของตัวรถเหตุผลที่ลูกค้าติดตั้งเป็นโทนสีเดิมของตัวรถเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีรอยที่เกิดจากอุบัติเหตุรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยชนนะครับเพราะนั้นถ้าลอกออกแล้วเนี่ยมันก็จะมีรอยตรงนั้นอยู่ลูกค้าก็อยากจะให้ wrap ฟิล์มลงไปเพื่อที่จะปกปิดรอยพวกนั้นไว้นะครับทางร้านก็จัดการเคลมให้หมดทุกอย่างเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีเดิมของตัวรถลูกค้าติดตั้งฟรีขัดฟรีลอกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแค่ลูกค้าเสียเวลามาจอดให้เรา สองถึงสาม วันแค่นั้นเองครับก็แนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหางานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือฟิล์มเปลี่ยนสีนะครับการรับประกันดูแลหลังการขายการขัดเตรียมผิวการเคลือบเซรามิกก่อนติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือฟิล์มเปลี่ยนสีเนี่ยข้อนี้ก็สำคัญและที่สำคัญที่สุดเลยคือการรับประกันเนื้อฟิล์มนะครับเวลาฟิล์มติดตั้งออกมามีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพมีโอกาสที่จะมีปัญหาระหว่างการใช้งานนะครับการรับประกันข้อนี้สำคัญมากทางร้านเรารับประกันดูแลครอบคลุมกรณีลูกค้านำรถไปใช้งานไม่ว่าจะจอดตากแดดบ่อยไม่ว่าจะไปเจอมลภาวะใดๆก็แล้วแต่นะครับเราดูแลให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับลูกค้ามีหน้าที่ใช้งานอย่างเดียวนะครับส่วนหน้าที่ปกป้องรถของลูกค้าเนี่ยเป็นหน้าที่ของฟิล์มนะครับกรณีฟิล์มเสื่อมสภาพก่อนอายุการใช้งานหน้าที่เคลมให้กับลูกค้าคือหน้าที่ของร้านนะครับลูกค้าใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลนะฮะลูกค้าบางท่านเนี่ยติดตั้งจากที่อื่นมาต้องมานั่งกังวลนะฮะว่าตากแดดบ่อยได้ไหม ใช้น้ำยาตัวนี้ได้ไหมจะต้องเข้า service บ่อยแค่ไหนถ้าฉันขาดระยะเวลาการ service ไปฟิล์มจะมีปัญหาอะไรไหมบางศูนย์บริการนะครับลูกค้าขาด service หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเนี่ยตัดสิทธิ์การรับประกันลูกค้าเลยนะครับของทางร้านไม่มีนะครับของทางร้านดูแลครอบคลุมให้ลูกค้าทั้งหมดลูกค้าซื้อเกรดหนึ่งปีสามปีห้าปีเราดูแลให้ลูกค้าตามแพ็กเกจการรับประกันให้ลูกค้าครอบคลุมทุกกรณีนะครับยกตัวอย่างเคสนี้เลยนะฮะที่เรามีการเคลมให้ลูกค้าจริงเปลี่ยนจริงไม่เก็บค่าใช้จ่ายจริงๆครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหรือฟิล์มเปลี่ยนสีอยากมีการรับประกันดูแลหลังการขายแบบครอบคลุมแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกับทางร้านมาได้นะครับเรามีเกรดแนะนำให้ลูกค้าหลายเกรดหลายแบบตามลักษณะของการใช้งานและตามอายุการใช้งานที่ลูกค้าต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีสามปีห้าปีหรือเจ็ดปีนะครับเรามีฟิล์มให้ลูกค้าเลือกหลายเกรดติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับยินดีคำปรึกษาครับ